สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ ก็ อยู่กับเซโบสครับไถ ไรมันครับใช้ผานโพรนนี่แหละ อุ้ย ตอนแรกๆนี่กระดกนิดนึงเสียวไส้ครับหลังๆมา เริ่มชินแล้วไม่เป็นไรแล้ว ดูครับไถลึกมากว้ายติดครกเลยครับ เสียโบ๊ทบอกว่า ถ้าจะเปลี่ยน จากใบ26นะ ตัวเนี้ย <coughs> โอ้ย ขอโทษครับถ้าจะเปลี่ยนเป็นใบ จากใบ26 6ใบนะ เป็น ใบ24 7ใบนี้ได้ไหม ผ่านตัวนี้ครับ เสียโบ๊ท ถ้าผ่านตัวนี้สึกหมดนะ เขาจะทำแบบนั้นแหละแต่ไม่รู้ ว่าจะทำได้ไหม ก็ เพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนก็ มีความรู้เกี่ยวกับ ทางนี้ก็ เม้นมาใต้คลิปเลยครับ ก็แบ่ง ความรู้แบ่งประสบการณ์กันครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าทำได้ไหม มันจะถี่กว่านี้นิดหนึ่งนะ ถ้าใส่เป็น7ใบ แต่น้ำหนักนี่น่าจะเท่ากันครับ เฮ้ยไม่หรอก น้ำหนักตัวนี้น่าจะเยอะกว่าครับ ระหว่างผานใบ26 6ใบกับผานใบ24 7ใบนี่ ตัวนี้หนักกว่าหรือเปล่านะ น่าจะตัวนี้แหละหนักกว่า พอได้เปรียบรถใหญ่ก็ นี่แหละครับ ดินแข็งก็ทำงานครับดินเปียกๆก็ทำงานนะ แต่ดินเฉะๆนี้ก็ทำงานได้นะ เพราะว่ารถเป็นโฟร์วินอยู่แล้ว แต่รถเล็กครับ ช่วงฝนตกนี้ก็ทำงานได้ครับ แต่ว่า ถ้าเจอช่วง หน้าแล้งครับหมดสิทธิ์ครับดินแข็งๆเนี่ย รถผมจอดเป็นเดือนนะรถ ในหมู่บ้านจอดเป็นเดือนครับมันไถไม่เข้า ส่วนรถเสียโบ๊ททำงานตลอดนี่โอ้โห วันละ 2,000 3,000 2,000 3,000 คิดดูครับ ตั้งแต่ออกมาเนี่ย เสียโบ๊ทมีงานตลอดนะ เพราะว่าคันใหญ่ในหมู่บ้านไม่มีครับมีเสียโบ๊ทอยู่คันเดียว ก็ได้เปรียบครับรถใหญ่ เป็นแนวทางทางเลือกอีก นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะออกแทรกเตอร์ก็ ถ้า งบประมาณเยอะก็จัดรุ่นนี้เลยครับ แต่ถ้าทำเน้นส่วนตัวก็ไม่ต้องรุ่นใหญ่แล้ว 40 ก็พอแล้ว เน้นส่วนตัวนะ 32 นี่ก็ได้ แต่ถ้าเน้นรับจ้างก็ น่าจะ L50 ขึ้นแล้วก็นี่แหละครับ 49 57 นี่แหละ ตัวแกร่งเลยครับ ก็ ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ แต่ละค่ายเขาก็มีดีมีเสียนะต่างกัน ว้าวโอ้โห <laughs> แหม เอาลองหน่อยดิ ตัวไหน <laughs> เห็นโตไม่ได้เลย ว่าเอ้ยไม่แข็งเทะ โอ้ข้างล่างดิมันยังไม่เปียกเลย มันยังไม่เปียกถึงข้างล่าง นี่มาใส่ดีนัก <laughs> ไม่ออกออกไหม ไม่ออกแล้วดิมันแข็ง โอ้อย่างใหญ่อ่ะ ไปปีหน้านะ ไอ้ฝนตกนาๆก้อนค่อยดัน ฮะ ขี้เกียจ ว่าเอ้ย ปีแรกขี้เกียจไม่ใช่ปีหน้าจะขี้เกียจกว่านี้นี่ ไม่ขนาดปีนี้ขี้เกียจไม่ใช่ปีหน้าจะขี้เกียจกว่านี้นี่ <laughs> อ๋อ108เออใช่เว้ย เอา108มาลุยเลย โต้อะไรจ้ะ โต้ไม้แดงมั้งเนี่ย เออโอ้สุดยอดสุดยอด ดินมันยังไม่เปียกลึกมากนะ ดูครับข้างล่างยังแห้งๆอยู่เลยขาวๆนะ แต่ถ้าดินเปียกจริงๆนี่แค่นี้ไม่เหลือครับต่อแค่นี้ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนครับ ตอนเช้ามารถไถเต็มทุ่งเลยครับโอ้โห <laughs> แต่ละทุ่งนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 คันครับ ตอนนี้รถไถเยอะนะ ต่างถิ่นก็มาครับ ในหมู่บ้านก็ มีเยอะอยู่แล้วครับ ก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าอาชีพรถไถก็ ทุกคนก็ต่างเดือดร้อนนะ หาตังส่งงวดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับ ก็ทุกคนก็ออกรถก็ออกได้ครับผม แต่จะ รักษาเขาให้อยู่กับเราจนหมดงวด ได้ไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้รถแทรกเตอร์นี่ออกง่ายมากเลย มีตัง สัก1,000ก็ออกได้แล้วถ้าเครดิตดีหน่อยนะ สไตล์การขับของแต่ละคนก็ต่างกันนะ บางคนนี่วางผานแล้วค่อยออกตัวครับ บางคนก็ออกตัวแล้วค่อยวางผาน ส่วนผมก็ ออกตัวด้วยวางผานด้วย <laughs> ไม่ต่างกันหรอกมั้งเนาะมันเหมือนกันแหละ เอ้ย ว้า แรงแท้หรอกเพ่ ดูครับต้นไม้ก็เป็นดินของฝั่งโน้น แต่ก็นี่ครับกิ่งมันมา ถึงฝั่งนี้เลย ตอนนี้ก็ปลูกมันไม่ได้แล้วมันร่มไม่มีหัวหรอก ว้า อะไร รากไม้หรือเปล่า ดูครับโอ้ไถดินได้สวยมาก ยกร่องเนี่ยพอดีเลยครับ ไถน่าจะ1ไฮนะเกียร์ที่ไถเนี่ย ก็1ไฮเลยครับเหมาะสม2ไฮเนี่ยเร็วเกินครับ ดูครับตรงนี้ดินยังแห้งอยู่เลย ยังเปียกไม่พอ เอ้ยหาน <laughs> อันตรายครับอันตรายเสียวๆ <laughs> เป็นนี่ยัง อุ้ยตอไม้ <laughs> เออลากไม่ไหว ฮะ
ที่ว่าจะหนักไถ ลึก ติดไฟนี่
ติดก้านมะพร้าว <laughs> ดูลากไปงั้นแหละเออไปเลย <laughs> โอ้ เกะกะเหลือเกิน เอา ไม่เป็นไรถูๆไป เดี๋ยวเสียโบ๊ทชนทิ้งหมดเลยต้นมะพร้าวนะ ต้นน่ะ <laughs> นี่อันจริงได้อ่ะ อ่ะก็เก็บงานแล้วครับ ว้าว ว้าว <laughs> เออ สลิง หรือใบเวียนเลย ฮะว้า <laughs> ฟาดหน้าเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ